ครับผมก็นำจินตนิยายจากปลายปากกาของถิ่นปางยางกันนู้นเลยครับนะ ก็ผ่านอาจารย์ปลองมา ผ่านหนังปฐมไอ้ลูกหมีมา ถึงกระผมก็หยิบมาแสดงสักหนึ่งเรื่องในคืนนี้ครับ <coughs> ก็ให้ชื่อเรื่องว่า เมืองสิงห์แดนเสือครับ เมืองสิงห์แดนเสือจะเป็นไปในรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดพี่น้องครับ ขอพ่อแม่พี่น้องหาที่พอเหมาะกับสายตา นั่งเป็นกำลังใจให้กับลูกแบงค์ หลานแบงค์ ไอ้หมาแบงค์ หลานบ่าว สักครึ่งค่อนคืน อย่าหลบไปตัดยางพี่น้องนะ เพราะว่ากรมอุตุโทรมาบอกผมแล้วว่าตี 3 หัวรุ่งฝนตกห่าใหญ่ ถึงไปกะฝนหลวก เพราะฉะนั้นถ้าตัดหน้าต่ำแค่เดินว่าพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องแขบ นั่งให้กำลังใจกับหลานบ่าวสักครึ่งค่อนคืน ตาเท่งก็ไม่ต้องแขบกลับนะ ควายเอาเข้าคอกแล้วก็อย่าเที่ยวซนป่านนี้ นั่งให้กำลังใจ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาให้กำลังใจ ทั้งคณะเจ้าภาพและก็นายหนัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องพบแต่ความสุขความเจริญ ให้เจริญโดยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ หลับให้พ่อแม่พี่น้องได้เงินหมื่น ตื่นให้พ่อแม่พี่น้องได้เงินล้าน แต่ถ้าขี้คร้านเที่ยวซื้อเบอร์หุ้นก็ให้จนเหมือนเดิม สวัสดีครับผม โลกหมุนวนพี่น้องเออ คนก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามโลก เรามีโชคเกิดเป็นไทย อยู่ที่ในสยาม แสนสมบูรณ์ทรัพย์ในดินพี่น้องเออ สินในน้ำก็แก่งงามป่าเขาลำเนาไพร ฤดูกาลเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ คนฉลาดรุ่นหลังมา ก็พากันเหลวไหล เห็นแก่ตัวธุรกิจพี่น้องเออ คิดไม่ไกลหวังกำไรเอาแต่ได้ ก็ชวนกันทำลายป่า ขึ้นบนเขาเที่ยวขุดค้นหาทรัพยากร เขาร่อนจรดินหมดสภาพ แต่บอกว่าไม่ทราบถึงปัญหา พอฝนตกดินหมดพลังพี่น้องเออ พังลงมามีน้ำป่าไหลเชี่ยว แถวนี้เป็นเกลียวแรง ภูเขาพังแหกสลายทลายทะลัก น้ำเชี่ยวหนักแยกฝูงชน ก็แยกไปอยู่กันคนละแห่ง ธรรมชาติวิปริตพี่น้องเออ ผิดสำแดงเหมือนกับแกล้งเหี้ยมโหดลงโทษเรา แบงค์จะขอก้มกราบมวลชนพี่น้องคนทั้งหลาย เลิกตัดไม้ทำลายป่า เราอย่าไปทำลายเขา ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพี่น้องเออ ในเมืองเรา โอ้ เพื่อลูกหลานลาวคนรุ่นหลัง โอ้ แล้วโบเด็กๆ มันยังคอย อันความดีมีสัตย์พี่น้องครับ ก็บอกว่าสมบัติแท้ ถึงกายจะแก่แตกดับไปลับหาย ยังคงสถิตติดแน่นอยู่แทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญยอ เจริญสุขสวัสดีบรรดามิตรที่เคารพรักหนังตะลุงที่เคารพทุกผู้คนครับท่านที่เคารพ ในยามรัตติกาลนี้กระผมหนังแบงค์ ศ.อ้ายลูกหมี ก็ถือว่าเป็นอาคันตุกะในยามพิการ นักเล่านิทานในยามราตรี ได้เดินทางมาเยือนพ่อแม่พี่น้องถึงสถานถิ่นที่ตำบลนาโพธิ์ บ้านบนควน ก็เนื่องด้วยในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อเจริญ คง บ้านควน พี่น้องครับ เกิดแก่เจ็บตายล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องอนิจจัง ชีวิตของคนเราพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เปรียบเสมือนกับการประคับประคองยอดเทียนก็แต่เพียงเท่านั้นครับ เราประชาชนคนทุกคนที่เกิดขึ้นมาอยู่บนพื้นโลก ก็ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ประคับประคองยอดเทียนของตัวเองให้ลุกโชติช่วงสว่างไสวอยู่ทุกวินาที เมื่อใดพายุลมโหมกระหน่ำเข้ามา ถ้าเราไม่สามารถที่จะปกป้องยอดเทียนอันเปลวไหวอยู่นั้นได้ ก็ถือว่ามันหมดบุญ ถือว่าหมดซึ่งคุณ สิ่งที่เราจะต้องกระทำอยู่บนโลกพื้นแผ่นนี้ต่อไป พ่อแม่พี่น้องครับ แต่ท่านอย่าลืมครับ ในขณะที่เราร่วมกันประคับประคองยอดเทียนอยู่นั้น ทุกคนย่อมมีค่า ทุกคนย่อมมีหน้าที่และบทบาทในการดำเนินชีวิต ก็นี่แหละครับ มันก็เหมือนกับคุณพ่อเจริญ คงบ้านควน ที่สร้างสมแต่คุณงามความดี จนวันนี้เมื่อท่านลาจากเราไป พ่อแม่พี่น้องก็ยังเดินทางกันมาให้กำลังใจกับลูกๆหลานๆ คณะเจ้าภาพผู้ยังมีชีวิตอยู่ ก็อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ถือซะว่ากำลังใจอันดีที่สุด ก็คือกำลังใจจากบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางกันมาร่วมแสดงความเสียใจนี่แหละครับ ท่านที่เคารพ ผมถือว่าคุณพ่อเจริญ คงบ้านควน ได้ทำหน้าที่ของความเป็นพ่อได้อย่างดีที่สุด เมื่อถึงเวลาท่านจากไป ท่านที่เคารพครับ ก็เหมือนกับนักวิชาการคนหนึ่งก็ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตคนเราเหมือนบุปผามีเวลาที่แย้มบาน ครั้นแล้วบ่ทนทานร่วงหล่นลิ่วปลิวตามลม บางดอกเด่นกลิ่นสีเหล่ากวีแต่งคำชม แต่บางดอกร่วงทับถมพสุธา มันน่าเสียดายครับท่านที่เคารพ วันนี้คุณพ่อได้สร้างสมคุณงามความดีไว้ให้ลูกๆหลานๆ ได้ลอกเลียนแบบเป็นตัวอย่าง ท่านครับ เขาบอกว่าพูดมากมันมักจะเสียเวลา ผมก็เช่นเดียวกันครับ ที่เดินทางมาในค่ำคืนนี้ก็ภายใต้การติดต่อรับพาจากคุณตา ได้โทรติดต่อประสานงานไปเพื่อมาแสดงอยู่เป็นเพื่อนกับคณะเจ้าภาพ ท่านที่เคารพครับ จะให้ผมหยิบผลหมากรากไม้มาฝากกับบรรดามิตรที่เคารพรักหนังตะลุงก็คงจะไม่หวาดไม่ไหว นอกจากนำเอาจินตนิยายจากปลายปากกาที่ได้ค้นคว้า มาสืบทอดถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม เพื่อความสนุกสนาน แต่ท่านที่เคารพครับ หนังตะลุงก็เปรียบเสมือนกับการทำกับข้าวนั่นแหละครับ จะให้ถูกปากถูกใจของคนทุกคนคงจะไม่ได้ แต่กระผมนายหนังตะลุงก็ถือว่าเป็นนายหนังตะลุงยุคใหม่ ก็จะพยายามผสมประสาน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลมกล่อมที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิยายหนังตะลุง การขับกลอน การร้องเพลงมุกตลกมุกกะปาฐะ ก็จะผสมประสานเข้ากันให้มากที่สุด ท่านที่เคารพครับ ขอให้นั่งเป็นกำลังใจกับหลานชายคนนี้สักครึ่งค่อนคืนเถอะครับ และผมจะมอบความสุขความสำราญให้ท่านในชื่อเรื่องว่า เมืองสิงห์แดนเสือครับท่านที่เคารพ จุดเริ่มต้นของนิยาย ผมจะเปิดเผยขึ้น ณ นครปัจฉิมนคร โดยมีองค์พระเจ้าเทพดำรงและพระนางเจ้าบุษบง ทั้งสองพระองค์เคยปกครองไพร่ขวาประชาชีให้มีความสุขไปทั่วทุกหย่อมหญ้า พื้นปฐพีในแผ่นดินนี้ก็มีแต่ความเจริญมั่งคั่งรุดหน้าอารยประเทศ แต่ท่านที่เคารพครับ ระยะเวลาวันวานผ่านไป เวลาเปลี่ยนไป อะไรอะไรก็เปลี่ยนตาม เมื่อย้อนรอยถอยกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา นครปัจฉิมนครแห่งนี้ ได้ถูกพวกพม่ารามัญบุกขึ้นยึดนคร แล้วก็ลือกันให้แซดว่า ได้จับพระเจ้าเทพดำรง ตลอดถึงพระโอรสและพระธิดา ถอยร่นกลับไปด้วย บางข่าวก็ตีพิมพ์ลือกันว่า พระเจ้าเทพดำรงโดนปลงพระชนม์ บางสำนักข่าวก็ได้ตีพิมพ์ไปว่าพระโอรสและพระธิดาทั้งสองคนก็คงจะสิ้นพระชนม์ชีพตามไปแล้ว แต่ท่านที่เคารพครับ เรื่องนี้ยังเป็นความทุกข์ที่ครอบงำอยู่ในจิตใจของพระนางเจ้าบุษบงเป็นอย่างมาก และวันนี้พระนางเจ้าบุษบงใต้ร่มเศวตฉัตรรัตนบรรยง พระองค์ได้ประทับ ณ พระที่นั่งสะพรั่งพร้อมมาด้วยอัครเสนาบดีขึ้นเข้าเฝ้าเบื้องยุคลบาท ก็ได้เรียกนายทหารขุนศึกใจสิงห์ ตลอดถึงหมวดลูกหมีและหมู่ยอดทอง ก็ถือว่าเป็นนักทำงานแนวหน้าของนครแห่งนี้ และวันนี้พระนางเจ้าบุษบงได้เรียกขุนศึกใจสิงห์ตลอดถึงหมวดลูกหมีหมู่ยอดทองขึ้นมาเพื่อการอันใด พระองค์จะมีพระราชปฏิสันถารขณะหนึ่งอันใด ท่านที่เคารพครับ ผมยังบอกกับบรรดามิตรที่รักนักชมไม่ได้ครับ เพราะนี่คือปฐมภูมิของนิยายจุดกำเนิดเกิดเรื่องของนครแห่งนี้ นิยายจะดำเนินต่อไปยังไง ขอพ่อแม่พี่น้องหาที่พอเหมาะกับสายตา ติดตามหาความเข้าใจตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจากกระผมและชาวคณะครับท่านที่เคารพ โอ้ แล้วแรกปฐมผมจะขอสาธก แบ่งจะยกเรื่องหนัง แรกปฐมผมสาธกแบงค์จะขอยกเรื่องหนัง ขอเชิญชมเชิญฟัง กระผมหนังแบงค์ อ้ายลูกหมี จะยกเรื่องเมืองปัจจานามธานี สถานที่เกิดประวัติ พี่น้องเออ มาถึงยุคปัจจุบัน อันเมืองศึกแดนสิงห์เสือ เกิดขึ้นเมื่อสงคราม พี่น้องเออ ยามคับขัน จากเหตุการณ์นานปี พี่น้องเออ ก็นับว่านานครัน ในครานั้นชาวประชา พวกเราไม่ราคี พระเจ้าเทพธำรงก็ทรงเสวยราชย์กับพระนางนาฏบุษบง เราคือองค์มเหสี ทรงปกครองไพร่ฟ้าพี่น้องเออ ประชาชีชาวบุรีแสนสุข สนุกสบาย จนกระทั่งเราได้มีรัชทายาทสุดสวาทแสนสม ลูกเราทั้งสองอารมณ์หมาย สองพี่น้องงามยิ่งพี่น้องเออ ทั้งหญิงชายตั้งนามให้เชษฐา ชื่อวงศากุมาร ส่วนขนิษฐากุมารีคือราศีนิ่มอนงค์ ลูกเราน่าสงสาร พอองค์ชายได้ 3 ปีพี่น้องเออ มีเหตุการณ์พม่าผ่านเข้ามาบุกรุกรานเรา จับพระเจ้าเทพธำรงและปวงประชนได้เข่นฆ่าไทยทุกคน พวกพม่าเอาไปเผา พวกพม่าก็ทำลายไทยเราตายเปล่า เสร็จแล้วเอาสองลูกยาของเราพาหายไป โอ้ แล้วจากวันนั้นจนวันนี้ นั้นนะได้ 20 ปีเศษแล้วนะ โอ้ และจากวันนั้นจนบัดนี้ 20 ปีเศษ ไม่ทราบเหตุว่าสองฟ้าลูกของข้าอยู่ไหน 20 ปีแห่งความหลังยังเศร้าใจร้าวฤทัยบุษบงองค์พระนาง